พยัคฆราชซอน เล็บ ภาค2เล่มที่12ตอนยากคาดเดา พระประสงค์ หลูซาน ซึ่งหมายถึงภูเขาเลื่องชื่อของจีนอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลเจียงซี ได้ชื่อว่าทั้งตระหง่านพิสดารอันตรายและงดงามจนลือเรื่องทั้งแผ่นดิน ขุนเขาเขียวชอุ่มตระหง่านงำทานน้ำแร่สายน้ำตก ดังคลืนครั่น ทะเลเมฆเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง แม่น้ำทะเลสาบหลอมรวมเข้ากับขุนเขา ยามชุนเทียนคล้ายความฝัน ฤดูร้อนดังหยดน้ำ ชิวเทียนชวนให้เคลิบเคลิ้ม ฤดูหนาวประดุจหยกขาว นับเป็นทิพยสถานในแดนดิน เสียสินสวมถุงเท้าขาวรองเท้าบาง ใส่ชุดพลดเนื้อแพรสีขาว เดินขึ้นบันไดอย่างช้าๆ ชุดพรตเป็นเครื่องแต่งกายของบุรุษสมัยราชวงศ์หมิง แต่ไม่ใช่ชุดพรตที่นักพรตสวมใส่ ที่ข้างกายเสี่ยสิน ยังมีหลวงจีนชราคิ้วขาวเคราขาว สีหน้าสดชื่นแจ่มใสรูปหนึ่ง ร่วมทางเป็นเพื่อน หลวงจีนชรามีฝีเท้าคล่องแคล่ว ปราศจากท่วงท่าเงอะงะชราภาพ ท่านเป็นสมณะสูงศักดิ์ของวัดตงหลินภูเขาหลูซานฉายาคงเซี่ยงต้าซือที่ซึ่งทั้งสองเดินผ่าน ก่อกวนจนกระเรียนขาวที่หาอาหารในพงหญ้าหลายตัวบินเตลิดขึ้นมาโฉบเข้าหัวไหล่ของทั้งสองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเสี่ยสินอาศัยอยู่ที่ภูเขาหลูซานหลายวันท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเช่นยอดเขาอู่เหลาหมายถึงผู้เฒ่าทั้งห้าจนท่วนทั่ววันนี้เพิ่งขึ้นเขาฮั่นหยางฟงซึ่งเป็นยอดเขาสูงสุดของหลูซานเป็นครั้งแรก พอขึ้นถึงบนยอดเขาเห็นแท่นกษัตริย์วีเสาหินฮั่นหยางปรากฏแก่สายตา เมื่อทอดตามองไกล และเห็นแม่น้ำแยงซีเกียงไหลหลั่งสู่บุรพา พอเหลียวหน้ามองทะเลสาบผอหยางอันกว้างไพศาลปรากฏอยู่ที่เบื้องล่างสร้างความปลอดโปร่งโล่งอุรา นึกถึงกวีนิพนธ์ซึ่งซ่อนอยู่ส่วนลึกของความทรงจำต้องเอื้อนเอ่ยออกมาว่า ขุนเขาตระหง่านงำเงื้อมงัน ข้างมหานาทีอันกว้างใหญ่ โลดข้าม400คดไกล ยอดขจีลิ่วไปดังปอง มองสมุทรด้วยเนตรเย็นชา สำรวจใต้ล่าพบผอง ลมร้อนพัดผ่านกล่นฟ้อง ลิ่วล่องตลอดลำน้ำฟ้า เมฆขวางก้าวแควแผ่พร้อย หอกระเรียนเหลืองลอยล้ำล่า ใต้คลื่นสารอูประจักษ์ตา ควันขาวพลุ่งมาเบื้องบน ท่านเถาเยียนหมิงไปไหน มุ่งสู่สถานใดในหน ดินแดนดอกท้อสถิตยนต์ ไถนาได้ผล หรือไร อมิตรพุทธ บทกวีที่ดี บทกวีที่ดี หลวงจีนคงเสี่ยงประนมมือกล่าวชมเชยว่า กัวกงพอเอ่ยปากก็เอื้อนเอ่ยออกมา นับว่าไม่ธรรมดา จริงๆ เสี่ยสินลอบร้องคำละอายในใจ แต่ไม่สะดวกกับการบอกว่ากวีนิพนธ์นี้ไม่ใช่ผลงานของตนเอง หลวงจีนคงเสี่ยง รอบรู้กว้างขวาง หากบอกว่านี่ไม่ใช่ผลงานของตนเอง คงต้องถามถึงที่มาของบทกวีนี้ อย่างนั้นก็ต้องเปลืองคารมมากมายแล้ว หลวงจีนคงเสี่ยงเลิกคิ้วเล็กน้อยสองตาครึ่งหลับครึ่งลืมอยู่กลางลมแรงบนยอดเขากล่าวช้าๆว่า นับแต่โบราณกาลมา บนล่างสี่ทิศ เป็นเขตแดน หากมีคนเห็นซึ้งถึงโบราณกาลมา จวบจนถึงบนล่างทั้งสี่ทิศ สมควรเป็นพุทธจักษุ เหตุใดจึงบอกว่าเป็นเนตรเย็นชา ใช่แล้วกัวกงเกิดความสะทกสะท้อนเช่นนี้ คล้ายกับว่า ในใจมีเรื่องราวที่ยากตกลงใจ เสี่ยสินถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวว่า เฮ้ย ต้าซือซึ่งหมายถึงพระคุณเจ้า มีเนตรปัญญาอย่างแท้จริง ข้าพเจ้ามีความในใจมากมาย ข้าพเจ้ายังเหน็ดเหนื่อย ข้าพเจ้ามีเรื่องมากมายคิดกระทำ ทุกเรื่องราวข้าพเจ้าล้วนระมัดระวัง คิดอ่านอย่างรอบคอบ ยังคงไม่สมมาตรปรารถนา นับแต่โบราณกาลมา บนล่างสี่ทิศเป็นเขตแดน สิ่งที่ข้าพเจ้าครุ่นคิดคำนึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับโบราณกาลมา ตลอดจนบนล่าง ทั้งสี่ทิศหลวงจีนคงเสี่ยงประนมมือแล้วกล่าวว่า อามิตพุทธ ในความเห็นอาตมาความกลัดกลุ้มของกัวกง เป็นท่านแสหาเอง เสี่ยสินเรียนถามว่า ต้าซือไฉนกล่าวเช่นนี้ หลวงจีนคงเสี่ยงกล่าวขึ้นว่า กัวกง ใหญ่ต้องแสวงหาความสมบูรณ์พร้อมทุกด้าน ในโลกนี้ไม่ว่าผู้คนหรือวัตถุธาตุ ล้วนมีเพียงครึ่งหนึ่งไหนเลยสมบูรณ์เพียบพร้อม เช่นฟ้าครึ่งหนึ่ง ดินครึ่งหนึ่ง บุรุษครึ่งหนึ่ง สตรีครึ่งหนึ่ง ความคิดครึ่งหนึ่ง ความเลวครึ่งหนึ่ง พิสุทธิ์ครึ่งหนึ่ง ขุ่นมัวครึ่งหนึ่ง กัวกงเพียงนึกถึงครึ่งหนึ่งที่ท่านต้องการ แต่ไม่ยอมรับว่าในโลกยังมีอีกครึ่งหนึ่งที่ท่านไม่ชมชอบ ใหญ่ไม่ใช่หลอกตัวเองหลอกผู้อื่นเสี่ยสินใคร่ครวญคำกล่าวที่ว่า ผู้คนคือวัตถุธาตุล้วนมีเพียงครึ่งหนึ่ง ต้องครุ่นคิดชั่วขณะ จึงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ต้าซือ ข้าพเจ้าแม้มียศถาบรรดาศักดิ์มีผู้คนใช้ความพยายามชั่วชีวิตยังไม่บรรลุ แต่ถึงแม้ข้าพเจ้า แม้มีตำแหน่งเช่นทุกวันนี้ ยังไม่เย่อหยิ่งยโส มีอยู่หลายครั้งที่ข้าพเจ้า ระมัดระวังตัวดุจเดินบนผิวน้ำแข็ง มาดแม้นเป็นเช่นนั้น ข้าพเจ้ายังไม่พึงพอใจ เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวเสริมว่า ข้าพเจ้าคิดอ่านเพื่อต้าหมิง คิดอ่านให้กับ คนรุ่นหลัง แต่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าข้าพเจ้ากระทำได้มากน้อยเท่าใด อนุชนรุ่นหลัง จะวิพากษ์วิจารณ์ข้าพเจ้าอย่างไร หลวงจีนคงเสี่ยงหัวร่อพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> หากว่าวันนี้ ล่วงรู้เรื่องในวันพรุ่งนี้เรื่องในวันมะรืน ตลอดจนเรื่องราวชั่วชีวิตใจมิใช่ไร้รสชาติยิ่ง เมื่อเป็นอนาคต หากผู้อื่นกำหนดอนาคตให้กับท่าน ยังถือเป็นอนาคตหรือ ท่านยังมีอนาคตหรือ อนาคตเกิดความเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด แม้แต่พุทธองค์ ยังไม่สามารถกำหนดเปลี่ยนแปลงทั้งมวล แต่กัวกงคิดฝืนใจกระทำ ใหญ่ไม่ใช่แสหาความกลัดกลุ้มใส่ตัว <laughs> เสี่ยสินฉุกใจคิดกล่าวขึ้นว่า ต้าซือ หลวงจีนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า กัวกง ในสายตาของแม่บ้าน มองว่าข้าวสารหนึ่งชั่ง หุงข้าวได้กี่ชาม ในสายตาของคนปรุงสุรา จะมองว่า หมักสุราได้กี่ตำลึง แต่ละคนมองมันแตกต่างออกไป แต่ว่าข้าวสารคือข้าวสารท่านก็คือท่าน ขอเพียงไม่ละอายแก่ใจ ยายต้องใส่ใจว่าผู้อื่นมองท่านอย่างไรกัวกงเห็นว่า ผู้คนมีทุกข์มากกว่าสุข หรือว่าสุขมากกว่าทุกข์ หากท่านยืนกรานเช่นนี้ เท่ากับจมอยู่ในทะเลทุกข์ โดยไม่อาจไถ่ถอนตัว ขอเพียงรู้จักปลดเปลื้อง จะพบกับแดนสุขาวดี <laughs> เสี่ยสินฝืนยิ้มเดินถึงริมหน้าผาทอดตาไปทางที่ตั้งนครหลวง หลวงจีนคงเสี่ยงสั่นศีรษะ ประนมมือส่งเสียงสรรเสริญพระคุณเบาๆอีกคราอามิตา พุทธ เนื่องจากขุนนางทั้งบุญและบูพากันถกเถียงเรื่องย้ายนครหลวงซึ่งเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์ของแต่ละคน แผนการที่เสี่ยสินกำหนดขึ้นได้แต่พักไว้ ยุติความเคลื่อนไหวชั่วคราว หากว่าเพียงนี้เท่านั้น เพียงถือเป็นเหตุไม่คาดหมายประการหนึ่ง หลังจากปรับเปลี่ยนแก้ไข ยังสามารถดำเนินการใหม่ แต่ว่าปฏิกิริยาของหยงเล่อฮ่องเต้แฝงความหมายอันลึกล้ำพระองค์ทรงทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในนครหลวงชัดๆแต่ไม่มีปฏิกิริยาใด ขณะเดียวกันพระองค์ยังเสนอหัวข้อที่สถานสะเทือนแก่ทั้งหมดออกมา ท่านเข้าใจว่าเรื่องทั้งสองประการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือ เสี่ยสินแม้ได้คิดถึงข้อนี้ แต่คาดเดาพระประสงค์ของหยงเล่อฮ่องเต้ไม่ออก จึงสร้างความไม่สบายใจแก่มัน เสี่ยสินมีความลับและแผนการที่ไม่อาจบอกกล่าวกับผู้คน ถึงแม้ว่าเป้าหมายของมันอยู่ที่ส่วนรวม แต่ก็ขาดความชอบธรรมดังนั้นจึงเกิดความรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ ที่ผ่านมามันเจ้าอุบายความคิดหลอกให้ผู้คนเข้ามาติดกับ ถูกมันจูงจมูกไป แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อยู่เหนือการควบคุมของมัน สร้างความไม่สบายใจแก่มัน เพราะเหตุนี้ จึงขึ้นเขาหลูซาน นึกทบทวนดูว่าระหว่างนี้เส้นทางทางการเมืองใช่สะดวกราบรื่น จึงลืมตัวลืมตนไปหรือไม่เสี่ยสินคล้ายสูดได้กลิ่นของแผนอุบายชนิดหนึ่งแฝงด้วยกลิ่นคาวเลือดสร้างความหวั่นไหวแก่มัน ขณะที่เสี่ยสินอยู่บนภูเขาหลูซานใคร่ครวญพระประสงค์ที่แท้จริงของหยงเล่อฮ่องเต้เจียจิ้นก็รอนแรมเดินทางกลับนครหลวง ยามนี้พอดีมาถึงแม่น้ำจิ่วเจียงเชิงเขาหลูซาน เจียจิ้นยืนอยู่ที่หัวเรือปล่อยให้ชายเสื้อพลัดพลิ้วตามลม ดูไปสดชื่นแจ่มใส ถึงแม้ว่าขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อผู้หนึ่งถูกเนรเทศไปยังสมรภูมิอันนำ ไม่มีอันใดน่ายินดี แต่ว่าเจียจิ้นยังคงความยินดีเนื่องเพราะมันกลับมาแล้วหยงเล่อฮ่องเต้ทรงเนรเทศเจียจิ้นออกจากคณะเน่ยเก๋อ ให้ไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาสำนักปู้เจิ้งซือมณฑลกวางสีได้แต่ออกจากเมืองจินหลิงโดยที่ไม่ยินยอมพร้อมใจระหว่างทางยังระบายความคับข้องใจออกมาจี้กังซึ่งส่งคนจับตาดูมันฉวยโอกาสฟ้องร้องขึ้นไปหยงเล่อฮ่องเต้กลิ้วขึ้นมา จึงมีราชโองการอีกฉบับหนึ่งให้ไปรับตำแหน่งที่แคว้นอันนำสุดท้ายเจียจิ้นรอนแรมเป็นพันหลีเพิ่งไปถึงแคว้นอันนำแต่นั่งก้นไม่ทันร้อนก็หาเหตุผลกลับมาคิดกลับมาต้องมีเหตุผลเจียจิ้นย่อมมีเหตุผลที่เต็มเปี่ยมขณะที่เจียจิ้นเดินทางถึงแคว้นอันนำประจวบกับจางฝูรบชนะอย่างงดงามครั้งก่อนจางฝูปราบศึกอันนำกลับนครหลวงไม่นานพื้นที่ต่างๆในแคว้นอันนำก็ชูธงลุกฮือขึ้นใหม่ จางฝูจำต้องยกทัพใหญ่กลับไปสิ้นเปลืองเสบียงมากมายแต่ยังนับว่ารบชนะ เมื่อจางฝูกลับมาถึงแคว้นอันนำศึกแรกคือโจมตีซือกุยซึ่งตอนแรกยอมจำนนต่อต้าหมิงแต่มาลุกฮือขึ้น ตั้งตนเป็นอ๋อง ตอนนั้นซือกุยมีไพร่พลอยู่ในมือ 20,000 เศษ จางฝูพอยกกำลังเข้าปราบปราม เพียงศึกแรกก็สังหารข้าศึกไปเศษ1/4จำนวนเกือบ 5,000 คน จับเป็นเฉลย 2,000 กว่าคนจางฝูแค้นซือกุยยอมจำนนแล้วแข็งข้อกลับกลอกตลอดเวลาจึงสั่งตัดศีรษะเฉลยทั้ง 2,000 คนจากนั้นไล่ติดตามซือกุยไปซือกุยนำไพร่พลที่เหลือหลบหนีเข้าป่าลึกจางฝูเห็นว่าหากติดตามต่อไปเกรงว่าได้ไม่เท่าเสียจึงสั่งถอนทัพกลับ หลังจากที่จางฝูจัดขบวนทัพใหม่ก็หันไปปราบปรามเฉินจี้ควา เฉินจี้ขวารวบรวมกำลังเข้าต่อสู้ทุกครั้งล้วนพบกับความพ่ายแพ้สุดท้ายทั้งสองฝ่ายสู้รบแตกหักที่แม่น้ำอุยเจียง เฉินจี้ขวายังคงพบกับความพ่ายแพ้ ไพร่พลบาดเจ็บล้มตายสาหัสสูญเสียแม่ทัพใหญ่หลายนายเฉินจี้ขวาได้แต่หลบหนีจางฝูตามไปสังหารข้าศึกอีก 3,000 คน จวบกระทั่งเฉินจี้ขวาหลบหนีเข้าหนองน้ำใหญ่ จึงถอนกำลังกลับ เฉินจี้ขวายามแตกตื่นลนลานได้แต่แต่งทูตมาเข้าพบจางฝูยอมจำนนต่อต้าหมิง หากว่ามันยอมจำนนจริง การปกครองอันนำของต้าหมิงจะลดแรงต้านไปอย่างมากแต่จางฝูไม่สามารถตัดสินใจว่าจะรับการยอมจำนนหรือไม่หลังจากได้รับสารยอมจำนนของเฉินจี้ขวาก็ใช้คนส่งมายังราชสำนักขอให้ฮ่องเต้ทรงวินิจฉัย ประจวบกับยามนั้นเจียจิ้นมาถึงแคว้นอันนำเจียจิ้นไม่มีกระจายเป็นที่ปรึกษาสำนักปู้เจิ้งซือแคว้นอันนำ ดังนั้นพอฟังว่ามีโอกาสกลับนครหลวงจึงแย่งชิงหน้าที่นี้มา ตามเหตุผลเพียงส่งคนกลับนครหลวงถวายหนังสือยอมจำนน ของเฉินจี้ควาต่อฮ่องเต้ ความจริงไม่ต้องรบกวนขุนนางที่ปรึกษาสำนักปู้เจิ้งซือผู้หนึ่ง แต่ว่าเจียจิ้นแสดงความจำนง จางฝูก็คล้อยตาม ต่อให้เจียจิ้นตกยากกว่านี้ ถึงอย่างไรเป็นขุนนางโซ่ฝูคณะเน่ยเก๋อ หากประสบเหตุเพศภัยในที่อนำ จางฝูยังรับผิดชอบไม่ได้ จึงอนุญาตให้เจียจิ้นกลับมา เจียจิ้นยืนที่หัวเรือบังเกิดความลิงโลดยินดี เข้าใจว่าหลังจากกลับถึงนครหลวงเผยโฉมที่หน้าพระพักตร์สักหลายเที่ยว หากว่าฮ่องเต้เปลี่ยนพระทัยอาจได้รับพระมหากรุณาให้กลับเข้าคณะเน่ยเก๋ออีก ครั้งกโนนหงอู่ฮ่องเต้ ทรงกำหนดเวลา10 ปี ให้เจียจิ้นกลับสู่ราชสำนัก สุดท้ายขาดเพียงปีครึ่ง ฉวยโอกาสที่ฮ่องเต้ใหม่ขึ้นครองราชย์รีบรุดกลับนครหลวง เป็นเหตุให้ถูกผู้คนฟ้องร้อง เนรเทศไปยังเขตหลางโจว สร้างความท้อแท้แก่มันจนแทบกระโดดแม่น้ำฆ่าตัวตาย ตอนนี้เจียจิ้นกลับมา อีกแล้ว